สวัสดีครับ สวัสดีครับ ญาติพี่น้อง ลุงป้าน้าอา มาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภนำตานำยาย วันนี้วันที่ 3 วันจันทร์ที่ 3 ครับ มีตำลาวครับ มีตำลาวแล้วพี่น้องจะเอาไปตำไทยก็ได้ แต่ว่าวันนี้ผมขอตำลาวก่อนครับ ให้โชคให้หมานนะครับเด้อ ขอตำลาวนำตานำยาย สาธุ สาธุ องค์เทวดาฟ้าดินเด้อ ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล องค์พระมหากษัตริย์ทุกองค์ ทุกองค์ปัจจุบันจะล่วงลับไปแล้ว ขอโชคขอลาภตำลาว ไปฝั่งโขงนะครับมื้อนี้ ขอสามตัวตรงๆ เด้อ ตายายเด้อ เจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานบ่ได้มาล่วงเกินหยังก็ค่ะ ทำผิดล่วงเกินหยังก็ขอขมาลาโทษ ขอโชคขอลาภขอได้ค่ากับข้าวค่าปลาทูรายวันเนาะ เดี๋ยวไปแหนมเมืองก็ได้นะครับ เอาพี่น้อง สาธุพี่น้อง สาธุ จุดธูปเสี่ยงทายครับ จุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคขอลาภ ของที่ทำงานครับพี่น้อง ขอโชคขอลาภ มีไข่เจียว มีขนม น้ำน้ำแดง แต่มีน้ำส้ม สาธุ จุดธูปเสี่ยงทายครับ พี่น้อง เอา เห็นแล้วครับ ตัวแรกเป็น 3 ตัวที่สองมาเป็น 1 ครับพี่น้อง สาธุ สาธุเด้อตายายเด้อ นะ ตำลาว เป็นแนวทางครับ เจ้า ครับพี่น้อง หาดีหม่องทำงานครับ อู่รถเบิ่งสานี่ อู่รถ รถเมล์ครับ พี่น้องเด้อ พี่น้องมาซุมพนักงานเพิ่นก็มานั่งกันนี่ พนักงานเพิ่นมาเฮ็ดงาน เลิกงานมั่ง มารับงานนั่นนะครับ พี่น้องเพิ่นก็จะมานั่ง นั่งซุมกัน เอาไปสามตัวตรงๆ ครับวันนี้ตายายเด้อ สามตัวรอพนักงาน
มาเลยครับ ไลฟ์สด
ครับ
กลับมา นั่นแหละ เอามาผักไปที่หามือผมเอาไปเซ็ตน้ำ
พนักงานนะครับ
ใจนั่นนะ ไอ้
ครับ ครับ พนักงานเพิ่นก็มาเลือกพนักงาน โอ้ นายท่าเพิ่น นายท่าเพิ่นกำลังสิไปครับผม นะครับ
จะถ่ายไปที่ไหนเนี่ย ถ่ายทุกวันแหละ
ครับ ท่าปล่อยรถนะครับพี่น้อง ขายท่าครับ ขายท่าผมเพื่อนขนมมาขายด้วยครับ พนักงาน เสียดรถ พนักงาน นี่ครับร้าน นี่ พนักงานเป็นมาจริงเขาร้านนี้เพิ่นปิดไปแล้วครับเพิ่นไม่ได้ต่อสัญญาเพิ่นเปิดนะครับมีเปิดวัน ที่1ที่2เลยเพิ่นเปิดเพิ่นเพิ่งได้เปิดนะครับขายกับข้าวนะครับพนักงานก็มานั่งกินข้าวเพิ่น ร้าน นี่ร้านนี้ นี่ร้าน อ้ำนะครับเพิ่นก็มากินข้าวกิน พนักงานกิน ครับ ครับถ่ายเบิ่งบรรยากาศครับสถานที่ทำงานครับ พนักงาน เปิดรถเสร็จล่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งเลขธูปต่อครับตอนนี้เพิ่นกำลัง เลขธูปต่อ บรรยากาศมาที่ทำงานในห้องตัวครับ พนักงานเพิ่นเลิกงานเพิ่นจะมาเตรียมเงิน รับงาน พนักงานมารับงานอันนี้พนักงานเพิ่นมารับงานก็เดี๋ยวมาเซ็นชื่อ สแกนหน้าส่ง พนักงานครับนี่พนักงาน พนักงานครับ เพิ่นมารับงานครับ ครับ พนักงาน
เจคะ
พนักงานเพิ่นมารับงาน เมื่อกี้เห็น3มาแล้ว เมื่อกี้3มาแล้วแล้วก็1เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งก่อน แต่ว่า1รูด1ไปเลย รูด1ไปเลยวันเนี้ย
เอาอีกแล้วหวยลาวอีกแล้ว รูดหนึ่งไปเลยเหรอ
ครับรูด1มาเลยตำลาว
รูดสี่
เฮ้ยรูดพนักงาน อันนี้ เป็นจ่ายงานครับ จ่ายงาน พนักงาน ครับ โหหนึ่งข้าวเหนียวมาได้ปะเนี่ย ไปโจกเอาไป ไปโจกเอา อยากเอา
อ่านย่างไปอีก
จุดทั่วไปหนึ่งมาแล้วเมื่อกี้นี่
มากก็บ่เคยเห็น
โอ้ย เงินนะฮะจะมันได้เงินใส่
โอ้ยเขาบ่เคยถูกจักเที่ยดอกเขาจะเลขเขาก็พอแล้ว
<laughs>
มื้อเช้ามาได้มาแล้วสาม
โอ้ยเนาะอิจฉาคนเลย คือบ่บอกให้แท่งน้ำแน่ คือบ่ฝากกินน้ำแน่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขธูปแล้วครับบาดนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเลขธูปแล้วบาดนี้มาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขธูปครับ พาไปเบิ่งเลขธูปครับตำเล่าวครับมื้อนี้ ขอตากับยาย งวดที่แล้ว ขอเพิ่นวันจันทร์จังซี่แหละครับ ได้894เลยแต่ว่าขอตำเล่าวเพิ่นก็เลยบ่ได้สนใจเลขใหญ่ โอ้ย ออกเต็มเต็มเลย ออกเต็มเต็มเลย สาธุสาธุ สาธุเด้อตายาย ขอตำลาวก่อนนะบ่นี่ท่านจะไปตำไทยแหนมเมืองก็ได้แล้วครับ ได้กินขนม นี่ถวายน้ำส้มเอ็มร้อยโอ้ลืมเบิ่ง 317พี่น้อง 7713เพิ่นเอาแตะข้างล่างขึ้นไปหาข้างบนนะครับ เอา713คือ718เนาะบาดนี้พี่น้อง โอ้ย คือโค้งเข้าไปหลายนะครับ718ว่าครับมันโค้งเข้าไปหลายไหม มันว่า3มันบ่เข้าไปหลายพอดีนะพี่น้องเนาะ เอากันไว้ สองหางครับ713 718แต่ว่า17นี่ชัดค่าครับเลยครับ เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเด้อตำเล่าวครับวันนี้ละ ตำเล่าววันนี้ครับสุขๆหวานๆเด้อพี่น้องเด้อ สุขหมานนำด้วยสุขหวยสุขคน ขอโชคได้ลาภ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคครับ อ่ะโชคดี สวัสดีครับโชคมันมัน โชค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุมลูกหลานแม่ยาโมนำโชคครับ สาธุสาธุเด้อแม่ยาโมที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายายามินาสันติ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายามินาสันติ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายามินาสันติ แม่ย่ายาโมที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ วันนี้เป็นวันพุธที่5 มีนา 2568ขอตำลาวก่อนเด้อแม่ย่านี่นะครับเป็นตำไทย จุดธูปเสี่ยงทายครับ ขอโชคขอลาภ ขอให้ได้โชคได้ลาภครับ เมื่อกี้ มาวัดบ้านโนนเมืองครับ บ้านคุณทศ ได้ เอาธนามมาถวาย พระอาจารย์20แพ็คแล้วก็ได้ปล่อยไก่ป่านำ ปล่อยไก่ป่าไก่แก่ครับจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ อ่ะตัวแรกเห็นก็ยังหัวที่เป็นเลข8นี่ครับ พี่น้อง ให้เบิ่งอันนี้เป็นรูป หลวงพ่อครับแม่ยาโม่นะพี่รูปปั้นเดี๋ยวมัน นี่รูป พี่น้อง โบสถ์นะครับพี่นี่ดูดิ เป็นไงงามบ่สวยครับโบสถ์ โบสถ์เป็น โบสถ์นะครับเนี่ยเห็นไหมสวยงามบ่ โบสถ์ครับเป็นยก พญานาคครับ สีสวยครับ สีสวยครับ วัดบ้านโนนเมืองนะครับ อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาครับพี่น้อง โบสถ์ มาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภนำ แม่ยาโม่ครับ แม่ยาโม่ แม่นบักตาลนะพี่น้องก็ยังว่า ได้เอาน้ำมาถวายพระอาจารย์นะมีแต่เพียก็ได้ปล่อยไก่ ไก่ก็ปล่อยไปแล้ว หอลังข้างอยู่ฝุ่นทางหุ่นหอล้าน ให้พี่น้องมาจุดธูป จุดธูปนี่ ขอนไม้ตะเคียนไหมครับ มีสิมีเลขบ่ พี่น้องเห็นว่าเป็นตัวใดครับ พี่น้องเบิ่งเห็นเป็นตัวใดบ่ ไฟครับแสงสีของวัดครับ ครับเบิ่งเลขธูปเด้อครับพี่น้องเด้อ สาธุเด้อ สาธุเด้อ ตัวแรกเป็น9ครับ ตัวที่สองก็เห็นเป็น7แล้ว เห็นเป็น7แล้วพี่น้อง สาธุสาธุเด้อ องค์เทวดาฟ้าดินเลย ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล องค์พระมหากษัตริย์ทุกองค์ องค์ปัจจุบันที่ล่วงลับไปแล้วโปรดปรานลูกหลานเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภนะเนาะ มื้อนี้เป็นวันพุธที่5มีนา2568ตำลาวตำไทยเด้อว่าตำลาว9ครับตัวแรกเป็นใหม่มาออกมาเป็นเห็น9แล้วตามด้วย7แล้วครับเรียกว่าเดี๋ยวรอตัวที่3นะครับรอตัวที่3พี่น้องเนาะ รอตัวที่3นะครับสาธุเด้อแม่ย่าเด้อ ทำบุญครับพี่น้องปล่อย นั่นล่ะพี่น้องเด้อ ปล่อยไก่ไปแล้ว ได้ นี่ แล้วก็ ไก่ก็ได้ปล่อยไปแล้ว น้ำก็ถวายพระอาจารย์ไปแล้ว สาธุเด้อ ให้โชคให้หมานเด้อ ให้โชคให้หมานเด้อ ขอบอกขอบคุณทั้งหลายเด้อ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ได้ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ขอให้โชคดี มีโชคมีลาภ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินร่ำรวยทอง ให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อพี่น้องเด้อ เอาแม่ย่าปกครองคุ้มครอง ให้ร่ำรวยทุกคนนะแม่ย่าเด้อ เอาพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ธูป เรื่องนี้เลขธูปเหมือนกันครับ เห็นบ่พี่น้อง 9 แล้วก็ 7 เหลืออีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง พี่น้อง หาสักครู่แล้วครับพี่น้องเด้อ ตัวใดน้อบาดนี้ หัวมาแล้วพี่น้อง เห็นเป็นหัวมาแล้ว ตำไทยก็สิเป็นของวันที่ 16 มีนา 68 เนาะครับเนาะ ตำไทย 16 มีนา 2568 วันนี้เป็นวันพุธ เอาตำลาวไปก่อนนะพี่น้อง อาจจะมันได้โชคได้หมานเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะได้โชคได้หมาน อาจจะแม่ย่าเพิ่นให้โชคให้ลาภครับ ภูมิเจ้าทงเจ้าที่นี่ละ ที่ปกป้องคุ้มครองรักษานี่ ให้อยู่ดีมีสุข แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ได้มีโชคมีลาภ อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บหยังเด้อ สาธุเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง 479 บ่พี่น้องเอ้ย หัวแหลมๆ พี่น้อง 479 479 อ้าวเห็นบ่พี่น้อง 479ครับ อ่ะพี่น้องอ๋อ479 479อ๋อสาธุสาธุโชคๆหมานๆเด้อ โชคหมานร่ำรวย ให้โชคดีเด้อแม่ย่าเด้อ สาธุสาธุช่องน้อยๆนะครับซุ่มลูกหลานแม่ย่าโมนำโชค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ตำลาววันพุธที่5 มีนา 2568แล้วก็ตามด้วย รัฐบาลไทยครับ16 มีนา 2568โชคหมาน ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ